เก่งจังเลย สุดยอดมากเลยมาเวน สวัสดีครับ ตื่นยัง วันนี้เป็นวันที่สองแข่งคู่ที่แปดสิบเวลา แปดโมงห้าสิบ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในการแข่งขันในวันที่สองนะครับก็จะเป็นเหล่ากองเชียร์ต่างๆนะครับที่มาจากประเทศจีนไต้หวันและฮ่องกงที่เราได้เห็นกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยนักกีฬาลงมาวอร์มแล้วมาเวนลงมาแล้วครับ เริ่มเกมการแข่งขัน มาดูกันพร้อมแล้ว เริ่มเลย เอาละครับมาเวนเลาะเลาะอยู่เปิดมาตะลุมไปตุ้มกันอยู่อ้าวมาแล้วครับ อ่ามาโอ้ยอ้าวโดนแย่งเข้าไป ไล่ไล่ไล่เข้ามาไล่ลูกเข้ามามาเว้นเลี้ยงตัดได้ล้มไปแล้วครับ มาดูในจังหวะนี้มาเว้นตัดตัวชนบาเลอร์ด้วยอ่ะ มาเว้นจ่ายเพื่อน มาเลี้ยงตัดเข้ามา โอ้ลุมไปตุ้มโอ้โหมาเว้นก็ล้มอีกแล้ววันนี้มาเว้นเจ้าของล้มจริงๆเอาวิ่งแข่งกันแล้วฮะมาเว้นไม่ทันนะครับมา มาดูในจังหวะต่อไป โอ้วันนี้มาเว้นรับงานหนักจริงๆมาชนอืงัดไปสักนิดนึง แม่อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวมาดูในจังหวะนี้กันโอ้ยมาเว้น เอาศอกนะครับไปกระทุ้งเพื่อนนะฮะฟาวอ่า นะครับทำให้โดนแบนนะฮะสองนาที และทีมต้องเล่นต่อโดยไม่มีมาเว่นนะครับ เหลืออยู่สี่คนในสนามจะเป็นยังไงมาดูต่อ เพื่อนสี่คนนี้ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรนะมาเว่นไม่เป็นไร โอ้ยในจังหวะนี้ก็อีลุมมาตุ้มกันอีก เลี้ยงเข้ามาโอ้โห นี่สาบานว่าเป็นฮอกกี้เด็กนะฮะทำไมมันดุเดือดจริงๆ อ่าละครับแพทริกเลี้ยงเข้าไปชูดโอ้โห ข้ามคานไปฮะ อ่ารอบนี้มาเว่นลงมาได้แล้วนะครับ ลุยเข้าไปฮะ รอบนี้มาเว่นเอาจริงเอาจังรับบอล ไม่ได้ครับ โอ้วันนี้เราจะเห็นมาเว่นวิ่งหนักเลยทีเดียว อืมวิจังหวะนี้ อ่านั่นนะครับแท็กกันเข้าไปอู้เอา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 ลุมไปตุ้มกันอืมจังหวะนี้มาเว่นโดนลุมกินโต๊ะนะครับ อ่า จังหวะนี้เข้าไปแล้วนะครับโอ้โห ทำให้ทีมแบงคอกวอริเออร์นะครับตีตื้นขึ้นมามาเว่นอืมโหมาเว่นรับบทหนักเลยทีเดียว ต่อไปเป็นยังไง แพทริกแพทริกโอ้โห แพทริกก็เอาไม่อยู่นะฮะ มาเว่นเองก็ตามไม่ทันนะครับในจังหวะนี้ ช่วงพักครึ่งนะครับ ทั้งสองทีมโค้ชก็ติวเข้มกันเลยทีเดียว อ่ะมาลุยกันต่อในครึ่งหลังนะฮะ มาเว่นวันนี้จะทำประตูได้หรือไม่มาดูต่อครับมา มาเว่นออกตัวแรงแล้วครับมาแล้วฮะตีคู่กันมาครับกับเพื่อนครับอืม โอ้โหจังหวะนี้ล้มกันหนึ่งสองสามคนโอ้โห ลุยกันต่อ อ่ะยังยังอิลุมมาตุ้มกันอยู่นะฮะ อือ โอ้โหจังหวะนี้เลี้ยงหลบหนึ่ง สอง โอ้โหเกือบหล่อนะครับเกือบหลบไปได้สาม จังหวะนี้มาเว่นจะตัดเกมได้ไหมมาเว่นตัดเกมอืมจังหวะนี้โอ้ เป็นใครครับนั่น เบอร์เจ็ดสิบแปดมาเว่นเสียหลักล้มกระแทกกับขอบสนามนะครับโอ้ ดูทางน่าจะการหนักนะครับถึงจะต้องเปลี่ยนตัวนะฮะ ต้องเรียกแพทย์ข้างสนามหรือไม่ อ่าแต่ลุกขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ ดูท่าทางแล้วมาเว่นจะไม่ไหวนะฮะ อยู่ช่วยเพื่อนต่อไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคเปลี่ยนตัวออกไปนะครับมาเว่น คำเดียวสั้นๆจุกไหม จบรายการแบบเจ็บๆและจุกๆของวันนี้ โอเค บ๊ายบาย See you.
See you.
ยอดเยี่ยม Yeah.